จ้าเอมาจ้างได้แต่เราอยู่ที่หนึ่งล้านล้านหนึ่งไม่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ของเราล้านหนึ่งนะคะ คือเรากับเอมเนี่ยก็อยู่หลักแสน
เออ
แต่มันจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แบบโอ้โห
ต้องไม่
ไม่ได้พูดเรากินเหล้า เดียวเรา
ไม่แพงนะ
ไม่แพงถึงตัวเราหลักพันอะมึงถ้าแม่เขาอยู่รอดขนาดเนี้ยพวกเราก็อายุยืนแล้วก็เล่นนะเอออย่าใช้คำว่าเสื้อในใช้คำว่า sport bra แม่เอาจริงแม่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูชื่ออะไรเขาบอกจ๊ะนงผณีแต่แม่เรียกเราจ๊ะนงผณีปุ๊บเราเลยถอดแหวนมรกตให้แม่เลย จ๊ะเอมาจ้างได้แต่เราอยู่ที่หนึ่งล้านตอนนั้นห้าแสนเราขึ้นมาแล้วล้านหนึ่งเรื่องจริงแต่ไม่มีใครจ้างไงเราต้องบอกก่อนว่าเอมมีวงของเอม
เออ
และตอนนี้พอเอมมากับเราอ่ะนักดนตรีเขาอ่ะก็จะไม่ได้ไปงานเขาก็เลยมาปรึกษาเราว่ามึงเราต้องทำกูต้องทำไงดีวะเพื่อแบบว่า
อ่า
เมื่อกูจะได้ไปงานวงกูเราก็เลยบอกว่าอย่างนี้ง่ายๆเลยมึง
เออ
ขึ้นค่าตัว ขึ้นค่าตัวเนี่ยคือการปฏิเสธที่มันง่ายที่สุดแต่ถ้าใครสู้เราไปใช่ปะล่ะเออก็ห้าแสน
เออ ที่ผ่านมามันมีคนสู้ปะ
ไม่มี ห้าแสนแรกไม่มีเลย
เออ
ล้านหนึ่งไม่มีอยู่แล้วเราอยากได้สถิติที่แบบสูงที่สุด
เออ
ไม่แต่เราต้องบอกกันว่าล้านหนึ่งเนี่ยเรารับแค่ festival ซึ่ง festival เนี่ยมันมีค่าลิขสิทธิ์เพลงด้วย
อ่า
ค่าลิขไม่ใช่ของเราล้านหนึ่งนะคะคือเรากับเอมเนี่ยก็อยู่หลักแสน
เออ
แต่มันจะมีค่าลิขสิทธิ์เพลงอะที่แบบโอ้โหสองคนเราอะเราร้องสี่สิบเพลง
ต้องไม่
สี่สิบจ้าเอมอะ
สี่สิบ
สี่สิบเพลงเพราะว่าเพลงเราเอามาตัดเป็น medley medley เกินเจ็ดเจ็ดคำลิขสิทธิ์ไม่ใช่สองหมื่นด้วยนะ festival อะ
เออ
สามหมื่นห้าหมื่นต่อหนึ่งเพลงไม่ได้พูดเรากินเหล้า entertain จ้างได้จริงๆอะเราอะไม่เคยบอกว่าเอ้ยห้ามจ้างจ้าเอมจ้างได้ตั้งแต่แรกแล้วที่ห้าแสนตอนนี้ล้านหนึ่งแล้ว ใครจ้างเราก็ไป
เออ
เออสูงที่สุดตอนนี้
ใช่
แต่ไม่มีงาน สูงเฉยๆไม่มีงานเดียวเรา
เออแต่งานแต่งาน ไม่แพงนะ
ไม่แพงถึงตัวเราหลักพันอะ
โอ้โห
อย่าใช้คำว่าเสื้อในใช้คำว่า sport bra
อ๋อ
แหวนมรกตด้วยคือไอ้แหวนมรกตเนี่ยฮามากเราไปเล่นงานแล้วมีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสอง
อ๋อ
เจ็ดสิบสองปุ๊บแล้วเขาก็มาดื่มดื่ม drink สนุกมากแล้วเต้นอ่ะแล้วแม่แบบเจ็ดสิบสองอ่ะเราก็เลยดึงแม่มาบนเวทีแล้วเราก็พูดเล่นไงพูดเล่นกับแฟนคลับเราว่า
เออเออ
แม่แม่ลองดื่มสิแม่ก็ดื่มดื่มดื่มเราก็บอกว่ามึงถ้าแม่เขาอยู่รอดขนาดเนี้ยพวกเราก็อายุยืนเราก็เล่นอย่างเงี้ยเออคนมันก็เฮแล้วเราก็เลยบอกว่าแม่เอาจริงแม่มาดูคอนเสิร์ตเนี่ยแม่รู้ป่ะหนูชื่ออะไรเขาบอกจ๊ะนงผณี
เออ เออ
ซึ่งทุกวันนี้แฟนคลับเราจริงๆยังเรียกจ๊ะผงมณีอยู่เลย
โอ้โห
เราก็งง
ไม่เป็นผงวะ
แต่แม่เรียกเราจ๊ะนงผณีปุ๊บเราเลยถอดแหวนมรกตให้แม่เลย
เออ ขอให้เขานะ
เราถึงได้บอกว่าถึงตัวเราหลักพันต่อวันเล่น sport bra อีกวันหนึ่งวันนั้นไปเล่นรังสิตแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งน้องคนหนึ่งอายุยี่สิบต้นๆเขาบอกว่าแม่หนูเป็นแฟนคลับแม่แต่เก้าขวบหนูร้องเพลงแม่ประกวดเพลงสตอเบอแหลซึ่งสตอเบอแหลเนี่ยมันเป็นเพลงลึกของหนู
เออ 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 เออ
เขาหนูบอกกูไม่เชื่อหรอกอ่ะมึงลองร้องใส่ไมค์น้องก็ร้องเอ่อทำตัวแรงแต่แล้วก็ร้องได้หมดทั้งเพลงเราบอกหุย
ของจริง
นี่แฟนคลับของจริงแล้วเราอ่ะอ่ะวันนั้นเรามีสติ แหวนเราไม่ให้แล้ว เพราะแหวนมรกตอ่ะเช้ามาเราหาควักเลย
ลืมลืมเหรอ
เออใช่เราก็ไม่ให้แหวนแล้วคือแล้วกูจะให้อะไรดีวะตั้งหูก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ก็เลยมี sport bra เราใส่เสื้อในอยู่แล้ว
เออ
แล้วก็มีเสื้อข้างนอกและ sport bra เราก็เลยถอด sport bra ให้น้อง มันก็เลยเป็นไวรัลที่ว่าโอ้โห
เสื้อไหนก็
แล้วถ้า คนแบบโดนใจอีกอะ
เอาอะไรอีกอะ
อะไรอีกอะ
เอาอะไรอีก
ข้างล่างนี่นะ
เออ ไม่ได้ไม่ได้ใส่ โล่ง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 
มีหน้าลมพัด
ใช่เรา ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
คือวันไหนคือวันไหนที่เราใส่ของมีค่าขึ้นไปเนี่ยแล้วเขาเห็นแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวโอ้โหสนุกเกินแน่
แน่นอน
เริ่มแล้วเดินมาแล้ว
โดนลิฟต์แล้ว
นาฬิกาถอดมาก่อนเลย
อ๋อ
ตั้งหูตั้งหูถอดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเราเปย์ขนาดไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแฟนคลับเพื่อนเราอะเราเล่นงานเสร็จเพื่อนเราไปดูเรา
เออ
แล้วก็กลับมาที่บ้านมาร้องคาราโอเกะที่บ้านกันเช้ามาเพื่อนได้รางวัลไปสี่พันจากเรา
ของอยู่ไหน
ร้องคาราโอเกะเราแจกทิปเพื่อนไปสี่พัน
แล้วเรารู้เรารู้ตัวไหม
รู้ตัว
เออ
ก็เนี่ยผู้จัดการเนี่ยอยู่บนรถเนี่ยวันไหนที่เราสนุกเกินอะอยู่บนรถกลับบ้านกัน มีตังค์ในกระเป๋าเจ็ดหมื่นให้ผู้จัดการหมดเลย
โอ้
ก็บอกว่าทุกวันเนี้ยหลักพัน
หลักพัน
ต่องาน
ถึงตัวหลักพัน
ถึงตัว ตอน <laughs> ตอนเนี้ยไม่รับสมัครอะไรเลย นอน <laughs> อุ้ยแดนเซอร์ปังมาก คือแดนเซอร์เนี่ยปังมากที่เป็นข่าวไปว่าแดนเซอร์สองเดือนอะคือเราไม่รู้หรอกว่าแดนเซอร์อะนางจะแบบว่าเก็บเก็บรางวัลทุกวัน และเขาก็มา เหมือนเขาจดอะว่าเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดือนนี้เท่าไหร่สองเดือนก็ได้เกือบเกือบสี่แสนทิปอย่างเดียว
โอ้โห
เออเราก็เลยบอกเฮ้ย ทำไมได้รางวัลเยอะจังวะ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบที่แบบเราให้แดนเซอร์ลงไปจอย มันจะมีอยู่สามสี่เพลงที่ให้แดนเซอร์ลงไปจอยดูแขกอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเขาได้โทรศัพท์จาก แฟนคลับมาไงเสียดายไม่รู้รหัสผ่าน ได้รางวัลจริงๆ เพราะว่าเวลาไปที่โต๊ะอะแล้วเขาให้ดื่มอะไรเงี้ย บางคนเขาให้สองพันสามพันอย่างนี้เลย โอ๊ยจ้านี่จ้าเนี่ยได้อยู่แล้ว เพราะว่าคนมาก็ให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้จะเป็นแบบว่าเรามีแก้วของเรา เพราะเรากลัวไง คนรักเป็นร้อยคนเกลียดเป็นล้าน
คุณเกลียดมัน มันอันตรายเนาะ
อันตรายแล้วก็คุณเอมแนะนำมาว่ามึงมันมีเรื่องโรคติดต่ออะไรเงี้ย
เออ
ไม่ใช่เขาเอาโรคมาให้เราเราเอาโรคไปให้เขา เพราะเราเจอคนเยอะ ก็เลยต้องมีแก้วของเราที่แบบเออเอาไว้ชน ดื่มจริง แต่เดี๋ยวนี้เราจะลดละ เราลดที่ว่าเราไม่ลดลดที่ว่าเราไม่ดื่มหลายขนาด เพราะการดื่มหลายขนาดเนี่ยเดี๋ยวเมา
เออ
เราต้องอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
อ๋อเดี๋ยวมันตีกัน
เออ
เอามีทริกแล้ว
มีทริคแล้ว
จะได้ไม่ต้องเจอภาพหิ้วลงเวที
ใช่ ก็ตอนนี้ไม่มีภาพหิ้วเลย จนแบบว่าเจ้าภาพบอกว่าจ่ายแบบอยากได้ภาพนั้นจ่ายเพิ่มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเปิดได้ถ้าถ้าเงินถึง
หรอ อ๋อ
ล้านหนึ่งหิ้วขึ้นค่ะ
เออ